ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ในช่องของ KID BM Max นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูว่าที่ผมเลี้ยงสิ่งมีชีวิตในบ้านนะครับเอาเฉพาะในบ้านนะ ที่ยังไม่รวมกับนอกบ้านครับว่า มีอะไรบ้างนะ ก็มาดูกันที่ตู้แรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตู้ปลา ตู้ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดที่ผมมีณปัจจุบันนะครับ ก็จะมีเป็นปลาเสือตอ ปลาเทพานะครับ ตัวนี้ยังไม่ตาย แต่ก็ เกือบมีจังหวะหนึ่งเกือบเดี้ยงนะครับ เพราะว่า เหมือนตอนที่เขามาเนี่ยเขายอมกินอาหารนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาไม่ยอมกินอาหารนะครับ เพราะว่า อาจจะเนื่องด้วยโดนเจ้าสองตัวเนี่ยครับ ถึงแม้จะเป็นสัตว์กินเนื้อทั้งหมดในตู้เลยนะครับ แต่เทียบความดุดันหรือว่าการ aggressive อะไรเงี้ยครับ มันเทียบกันไม่ได้นะครับ ก็ จะเปรียบเทียบง่ายๆก็ ไอปลาเทพานี่ก็คือลูกแมวนะครับ ส่วน ทั้งโมโนคูลัสแล้วก็ปลาเสือตอก็คือ จะออกเป็นแนวเสือนะครับ
Are you having fun?
ส่วนไอ้นี่ก็ วิเชียนี่ก็จะแบบดุเงียบๆนะครับ เวลาเล่นก็คือเล่นจริงเลย แต่เวลาแบบไม่ทำอะไรก็คือไม่ทำอะไรนะครับ ก็ ชอบอยู่ตรงนี้ครับ ผมไม่ได้มั่นใจเพราะว่าเหมือนตา เขาขุ่นไปข้างหนึ่งนะ เห็นรอยแผลไหมที่อยู่ข้างหลัง อันนี้น่าจะโดนวิเชียกัดนะครับ ตรงบริเวณตรงหัวเนาะ ก็พอดีว่าวันนี้มันเกิดปัญหาครับช่วงนี้เพราะว่า เหมือนหลังๆเนี่ยเขาไม่ยอมกินอาหารเม็ดนะครับ ก็ตอนที่ผมได้ตัวนี้มานะ ก็ทางร้านที่เขาขายครับ เดิมทีแล้วอาหารที่เขาให้จะเป็นอาหารกุ้งก็คือจะเป็นพวกเม็ดจมพวกนี้ครับ แล้วตอนหลังผมให้เขาก็ไม่ยอมกินนะครับ แล้วทีนี้เมื่อเช้านี้ผมก็เลยสังเกตได้ว่าไอ้ตรงบริเวณท้องด้านหลัง มาให้ผู้ชมดูหน่อย ตรงบริเวณตรงด้านหลังตอนนี้ครับ มันจะแฟบพอมันแฟบแล้วเขาก็จะตายเหมือนกับตัวก่อนนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนอาหารโดยที่เมื่อเช้านี้ผมให้เป็น ลายทะเลแช่แข็งเนาะ ตอนนี้ท้องมันจะอิ่มๆนิดนึงเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งให้ไป คือผมว่าปัญหาคราวที่แล้วที่ผมเกิดขึ้นกับปลาเทพาคือเขาไม่ยอมกินอาหารนั่นเองครับ ไม่ยอมออกมาเลย นะครับเขาชอบว่ายอยู่ตรงบริเวณตรงนู้นเนาะ ก็ อาจจะเนื่องด้วย เหมือนปลาเทพาเนี่ยเขาต้องว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับเท่าที่ผมสังเกตดู หากเทียบกับพวกโมโนคูลัสหรือว่าปลาแสตอครับคือ เนี่ยเขาก็จะว่ายอยู่แค่เขาจะรักษาระดับอยู่ที่เดิมครับ เทียบกับไอเทพาเนี่ยเขาต้องว่ายอยู่น้ำอยู่ตลอดเวลาดังนั้น เรื่องการใช้พลังงานผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เยอะกว่า ปลาสองชนิดนี้เนาะ ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เขาค่อนข้างตายง่ายครับแต่ว่าตัวนี้ผมก็เลี้ยงมา ใกล้จะครบอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็ยังรอดครับตัวนี้ ตอนนี้ไอ้พวกกุ้งฝอยผมก็หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมต้องหาเวลาไปซื้อเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ให้กุ้งฝอยเนี่ย ปลาเทพาโดนบิเชียกัดแน่นอน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบิเชียเขาอ่ะจะหิวอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่เนาะ ก็ประมาณเดี๋ยวผมเอาให้อาหารดูครับ ไม่รู้ว่าเขาจะกินเพิ่มเติมอีกไหมนะ อาหารที่ผมให้ก็จะเป็น ลายทะเลแช่แข็ง อันนี้มันจะเก่าหน่อย ไม่ทันละ โดนโมโนคลัสกินไปหมดเลย เขาก็จะพยายามเก็บเศษอาหารแต่ว่า เท่าที่ผมดู ส่วนใหญ่เขาจะชอบกินเศษอาหารตามพื้นมากกว่านะครับสำหรับปลาเทพาอันนี้คือในความคิดผมนะผมก็ ไม่มีประสบการณ์อะไรมากนะก็รู้แค่ไหนก็พูดได้แค่นั้นเนาะ อาจจะเพราะว่าเขายังอิ่มอยู่ด้วยแหละครับ ก็เลย ไม่ได้อยากกินอะไรขนาดนั้น มาดูกันต่อที่ตู้ที่2นะครับก็ สาหร่ายแดงนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ พอดีว่าช่วงนี้อุณหภูมิมันค่อนข้างร้อนมากครับมีแค่เมื่อวานนี้ที่ฝนตกไป วันนี้ก็เลยอากาศเย็นขึ้นมาหน่อยสูงสุดอุณหภูมิจะอยู่ที่33นะครับแล้วก็ โดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ31เนาะ หลักๆก็จะเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเพิ่มเติม อันนี้ผมจะให้ดูสาหร่ายแดงนะครับที่ตอนนั้นได้มา เทียบกับในตอนนั้นผมไม่ได้ดูนะครับว่า เขาโตขึ้นหรือเปล่าเนาะ แต่ ยังรอดก็ดีแล้วครับ เพราะว่า หลังจากนี้ผมจำเป็นต้องใช้สาหร่ายแดงเนาะ สำหรับมูลค่าสาหร่ายแดงนะครับ แพงกว่าตัวปลานี่อีก โอเคครับสำหรับตู้ทะเลก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตสุดท้ายนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ในบ้านครับ ก็จะเป็นกุ้งก้ามกรามเนาะ อันนี้จะเป็นตัวเดียวกับที่ผมได้มาพร้อมกับอลิเกเตอร์ตัวที่อยู่หน้าบ้าน ซึ่งตอนแรกผมกะจะถ่ายคลิปแล้วครับว่าเราจะสังเกตยังไงให้กุ้งกล้าม เราจะสังเกตยังไงครับว่ากุ้งก้ามกรามก็จะลอกคราบแล้วเนาะ ก็พอกุ้งก้ามกรามเขาจะลอกคราบเนี่ย ตัวเขาจะออกเป็นสีเหลืองเลยครับ เหลืองทั้งตัวแล้วก็จะไม่กินอาหาร ประมาณ 2 วันครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการลอกคราบเนาะ สำหรับคนที่มีความรู้เรื่องกุ้งก้ามกรามผมอยากทราบเหมือนกันครับว่า สำหรับที่เขาเรียกว่ากุ้งกล้ามท้องเนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับ ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างใต้หน่อยนะ แล้วก็พวกรายละเอียดระหว่างกุ้งจิโกะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ก็ถ้าเกิดใครรู้ช่วยคอมเมนต์จะเป็นพระคุณอย่างมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ